ใช่ค่ะนี่เอาคุณพี่มาคุยก่อนมาคุยก่อนคุยกันก่อนระหว่างรอคิวอยู่ ตื่นเต้นเลยนะคะสองท่านเลย อันนี้คุณพี่อะไรคะ iPhone ค่ะ คุณพี่อะไรนะคะวลีร้านอีกท่านหนึ่ง
ชุมพลครับ
คุณชุมพรเมื่อเช้ามาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อผมมาธุระตอน9 โมงกว่าๆครับ
อ๋อ9 โมงกว่าวันนี้คาดหวังไหมเอ่ยว่าจะได้ iPhone 6
ปกติผมไม่เคยโชคดีขนาดนี้ครับนี่ครั้งแรกครับที่ได้โชคดี
และคิดว่าครั้งหน้าจะมาอีกไหมคะในการร่วมสนุกที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคของเรา
ถ้ามีก็จะมาอีกครับแต่พรุ่งนี้ไม่ว่าง
พรุ่งนี้ส่งลูกหลานมาแทน คุณพี่น้ำตาคลอเลยนะคะต่อไปอีกท่านหนึ่งได้ทองไปวันนี้คุณแม่คิดว่าจะได้ไหมคะของรางวัล
ตั้งจิตอยู่แล้วว่าขออธิษฐานให้เจ้าที่เจ้าทางที่นี่ขอให้ได้
อ๋อ คาดว่าพรุ่งนี้คุณแม่ต้องมาอีกวันหนึ่งเพราะต้องมาแก้บนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นะคะขอบคุณเลยเดี๋ยวเชิญค่ะของรางวัล